Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีมังกร ลัคนาราศีมังกรด้วยนะคะ วันนี้นะคะขอสวัสดีทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ทุกท่านนะ เรามาดูเรื่องราวความรักของชาวมังกรกันนะคะว่าตลอดทั้งช่วงเดือนกันยายนนี้นะ ความรักของชาวมังกรจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ วันนี้ขออนุญาตนับลัคนาราศีตามแบบไทยนะ ชาวมังกรขาขอเปิดพลังงานเลยละกันนะ มีพลังงานแห่งความเป็น Strength มาค่ะ Strength เนี่ยมันบ่งบอกถึงการที่นะคะ ชาวมังกรอาจจะต้องเผชิญกับความรักที่มันยากท้าทายเนาะ เจอรักต่างวัย เจอรักต่างฐานะนะคะ เจอคนที่เรารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะดื้อ หรือว่าคนรักนะคะ มีความรู้สึกว่าพูดยากสอนยากบอกยากต่อต้านนะคะ ดื้อกับคุณมากขึ้น ทำให้คุณเองก็จะต้องใช้พลังงานในความสัมพันธ์มากๆพอสมควรนะ Strength นะคะ เป็นบทบาทแห่งคนที่มีความแข็งแกร่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย แต่ความแข็งแกร่งลึกๆ มันมีความอ่อนแอ มันมีความเหนื่อยล้าอยู่ภายใต้จิตใจของคุณนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันเหมือนบางครั้งมันก็บั่นทอนนะ บางครั้งมันก็รู้สึกว่าพร้อมที่จะสู้ มันมีความท้าทายเกิดขึ้นนะ สำหรับชาวมังกรขามีพลังงานแห่งความเป็น10ดาบ 10ดาบเนี่ยหลายท่านรู้สึกว่าเหนื่อยล้านะคะ เผชิญกับความรู้สึกว่ามองว่าความสัมพันธ์เป็นภาระมานานนะคะ หรือว่ามันมีหลายอย่าง บางทีมันมีปัญหาหลายอย่างให้คุณจะต้องได้แก้ไข ให้คุณจะต้องได้รับมือนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพียงคุณคนเดียวเนี่ยที่เราอาจจะเซนซิทีฟนะคะ หรือว่าคิดมากเกินไป พอเราคิดมากเกินไป การที่เราต้องแบกรับความรู้สึกเนี่ย มันก็เลยหนักอึ้งอยู่แค่คนเดียวจริงๆแล้ว ในปัญหาที่มีนะคะ คนรักคู่ชีวิตของคุณเนี่ย เขาก็อาจจะไม่ได้ไปวิตกหรือว่าคิดมากจนเกินไป เขาก็โฟกัสในนะคะ ความสัมพันธ์วันนี้ให้ดีที่สุดก็ได้ แต่ว่าด้วยความเป็นชาวมังกร คุณเป็นคนที่มีระเบียบวินัยนะคะ คุณมีการชอบในการวางแผนอะไรที่มันนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็น ติดลบเอาไว้ก่อน เพื่อที่ว่าถ้าวันนั้นเราเจอสถานการณ์ที่มันแย่ เราจะได้ไม่ได้รู้สึกว่านะคะ รับมันไม่ไหวหรือว่าเสียหลัก แต่ซึ่งมันก็อาจจะเป็นการคิดมากนะคะ ชาวมังกรขามีความกังวลกับสิ่งที่มันยังไม่ได้เกิดมากจนเกินไป จนบางทีคุณเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นความสุขหรือว่าความตั้งใจของคนรักที่เขาพยายามจะดูแลคุณก็เป็นไปได้นะ รวมไปถึงนะคะ บางท่านเนี่ยถ้าใครโสดอยู่มันบ่งบอกว่า คุณเองนะคะก็เลือกเยอะขึ้น แล้วก็อยากได้คนที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วเวลาที่ใครสักคนเข้ามาในชีวิตเนี่ย คุณก็ค่อนข้างที่จะยังไม่ได้เปิดใจ เราก็จะมีพลังงานลบค่อนข้างที่จะเยอะก็คือคิดไว้ก่อนเลยว่าหากมันจะต้องอกหักผิดหวังถูกทรยศความรู้สึกนะคะ สเต็ปต่อไปการรับมือต่อไปจะเป็นอย่างไรก็คือมันมีการวางแผนเผื่อความผิดหวังเอาไว้ก่อนก็เลยทำให้กลายเป็นว่านะคะสิ่งที่มันเข้ามาเนี่ยกลายเป็นภาระที่คุณต้องแบกรับทางความรู้สึกตรงนี้ซึ่งมันอาจจะเป็นภาระหรือมันอาจจะเป็นแค่คุณคิดไปเองก็ได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะชาวมังกรในช่วงนี้นะคะเพราะว่าคุณอาจจะคิดเยอะมีความกังวลนะคะแล้วก็ เผื่อสถานการณ์เอาไว้ก่อนเนาะแบบ just in case นะคะว่ามันจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นเราก็จะได้รับมือแต่ซึ่งถ้ามันยังไม่ได้เกิดขึ้นมันก็เหมือนกับว่าคุณทุกข์ไปก่อนนะ พลังงานของชาวมังกรค่ะมีพลังงานแห่งความเป็นไพ่พระมาบางท่านที่โสดๆเนี่ยบ่งบอกว่าเริ่มคิดว่าอยากจะโสดไปตลอดชีวิตแล้ว นะคะจะปลงกับชีวิตแล้วนะคะรู้สึกว่าไม่ได้อยากที่จะเริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ แค่คิดว่าจะมีคู่ชีวิตก็รู้สึกว่าการมีแฟนเป็นภาระแล้วนะคะ10ดาบใบนี้นะมันบ่งบอกว่าคุณเนี่ยมองเห็นสมการที่คุณจะต้องแก้นะสมการก็คือปัญหากว่ามันจะเจอผลลัพธ์ที่ดีกว่ามันจะลงตัวซึ่งคุณไม่รู้สึกว่าคุณอยากจะทำในสิ่งนั้นนะแค่เห็นนะแค่รู้ว่าจะมีแฟนนี่ก็เหนื่อยรอแล้วอะไรประมาณนี้นะคะแต่กำลังจะมีคนเข้ามาจีบนะชาวมังกรนะคะเป็นคนที่นะคะอาจจะเป็นคนที่เกิดในชาวราศีพฤษภก็ได้นะหรือเป็นคนที่เกิดในชาวราศีสิงห์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะที่จะเข้ามาจีบพยายามที่จะเข้ามาหาเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณนะคะหรือรวมไปถึงใครที่มีคนรักมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยบางทีคนรักเขาก็ดูเป็นคนดีกว่าเดิมนะดูมีความชัดเจนอยู่ในลู่ในทางมากขึ้นนะคะปัญหาต่างๆที่เขาเคยทำไม่ดีหรือว่าทำให้คุณไม่พอใจก็มีการถูกแก้ไข นะคะแต่อาจจะด้วยตัวคุณเองนะคะด้วยความที่เราเคยเห็นนะคะข้อผิดพลาดของเขามาแล้วซึ่งมันก็ต้องระวังตัวเอาไว้เนาะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำหรือไม่ทำแต่ก็คือชาวมังกรเนี่ยมีการคิดไปก่อนเพราะว่าถ้าเขาทำเราจะได้ไม่ต้องเจ็บเหมือนที่ผ่านมาอะไรประมาณนั้นนะคะก็เลยจะทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างคาดหวังในชีวิตคนรักว่าเขาจะได้ดีดั่งใจคุณปรารถนาหรือว่าได้นะคะเป็นคนดีตามที่เขาสัญญากับคุณเอาไว้นะคะก็กลายเป็นความไม่ค่อยไว้ใจกันล่ะทีนี้นะไม่ค่อยไว้ใจกันไม่ค่อยรู้สึกว่าเชื่อใจกัน เนี่ยค่ะมีการจับผิดกันตลอดนะเราก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันก็ระหองระแหงไปได้นะคะก็มีปัญหาเกิดขึ้นได้บางทีก็ทะเลาะกันนะคะ หรือว่าชวนกันคุยในเรื่องที่มัน toxic เนี่ยนะคุยกันสรุปว่ากำลังจะดีก็กลายเป็นอ่ะเริ่มมีปัญหาและวนกลับมาเรื่องเดิมและอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะหรือคนที่คุยกันอยู่เนี่ยก็คือบางทีนะจริงๆบรรยากาศมันก็อาจจะไม่ได้แย่นะคะเราปรับเราจูนกันมาเพียงแต่ว่าพอว่าเราเริ่มรู้สึกว่าที่ผ่านมามันอาจจะเหนื่อยไงกว่ามันจะเข้าที่เข้าทางพอมาในปัจจุบันนี้กันยานี้คุณก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ นะคะ ถ้ามันเป็นความไม่ชัดเจนแล้วจะต้องวนกลับไปเป็นแบบเดิมอีกเนี่ย มันจะต้องรับมือแบบใดเนี่ยที่เราจะไม่ต้องอกหักแล้วก็ไม่ต้องว้าวุ่นใจนะไม่ต้องมารอคอย ไม่ต้องมาคลั่งรักเขาอยู่ฝ่ายเดียวก็ทำให้คุณนะเริ่มคิดซ้ำๆเดิมๆนะคะ ทั้งที่บรรยากาศมันดีแล้ว แต่ก็คือไปคิดในบรรยากาศที่มันไม่ดี มันเหมือนเป็นการตอกย้ำตัวเองนะคะ หรือว่าหลายๆท่านเนี่ยก็ไม่ทำให้ตัวเองมีความสุขนะ ชาวมังกรอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าพลังงานที่เห็นเนี่ย คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เขาก็ดูค่อนข้างที่จะ พยายามเริ่มต้นให้เป็นคนใหม่ เป็นคนดีของคุณ หรือว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เขาก็พยายามจะพิสูจน์ตัวเองด้วยความตั้งใจจริงๆนะ ว่าเขามีความรู้สึกดีปรารถนาดีกับคุณนะคะ ความเป็นคิงดาบอะคิงดาบเพราะคุณเนี่ยมีความแข็งแกร่ง คุณมีความแข็งแกร่ง คุณมีความรู้อะค่ะ เขาเรียกว่าคุณเนี่ยมีประสบการณ์อะ คือคุณรู้ทันอะว่าคุณจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ประมาณไหน ก็เลยทำให้คุณนะคะ ประสบการณ์ที่คุณมีสิ่งที่คุณร่ำเรียนเกี่ยวกับเรื่องความรักมา ประสบการณ์ที่คุณฟังมา หรือว่าชีวิตคุณที่ผ่านการมีแฟน ผ่านการมีคนคุยมามากมาย คือคุณก็มีประสบการณ์มากพอ ก็เลยทำให้คุณไม่ได้อยากที่จะไปอ่อนแอกับความรักนะคะ แต่บางทีคนที่เขาเข้ามาเขาอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์เท่าคุณเนาะ หรือเขาคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ หรือเขาไม่ได้คิดไปว่าเขาจะทำผิดแล้วอะไรประมาณนี้ ก็เลยอาจจะ มีประเด็นกันได้นะ อัศวินดาบเนี่ยอารมณ์แปรปรวนด้วยหนึ่งนะ ชาวมังกรนะคะ บทที่คุณจะหายไปคุณก็หายไปแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอยู่ๆคุยกันดีๆ แล้วเวลาไม่อยากคุยก็หายไปเลยก็เป็นไปได้นะ นะคะ หรือว่าถ้าใครมีแฟนมีคู่ชีวิตดีๆอยู่แล้วเนี่ย อย่างที่บอกไปเนาะ คือเขาพยายามเปลี่ยนแปลงเป็นคนดีนะคะ ให้แก่คุณแต่บางทีนะคะ เรื่องราวเก่าๆที่มันยังเหมือนกับฝังใจคุณอยู่เนี่ย เผลอนะคะ เผลอประชด เผลอพลั้งพูดออกไป เอาเรื่องเก่ากลับมาพูดอีกแหละ อ่ะ เป็นประเด็นกันไปอีก อันนี้ก็ต้องระวังนะ แต่ว่าสองถ้วยไงคุณยังมีความรักที่สมบูรณ์แบบ ขนาดโสดก็จะมีคนเข้ามาจีบนะคะ มีคนเข้ามาจีบเรื่อยๆนะ มีพลังงานของรักต่างวัยด้วย มีพลังงานของชาวต่างชาติด้วยนะคะ มีพลังงานของรักที่มันจะต้องมีความท้าทายในการรอคอยกัน หรือพลังงานของคนที่เขาก็เจ้าชู้นะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์ จริงๆจะสมหวังนะ บรรยากาศดูแบบคุณดูมีพลังงานลบกับความรักมาก แต่พอท้ายที่สุดแล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์เกิดความสมหวังเกิดขึ้น มีพลังงานของ ราชาถือไม้ ราชาถือไม้เท้านะคะมันบ่งบอกว่า ตัวคุณเองเนี่ยจะรู้สึกว่ามั่นใจกับการเดินเกมมากกว่า ถ้ารู้สึกว่าชอบ หรือว่าถูกสเปคใครเนี่ยอยากเป็นคนจีบอยากเป็นคนไล่ล่านะช่วงกันยายนนี้นะคะไม่ค่อยอยากให้ใครเข้ามาจีบอะนะคะถ้าจะแอบชอบแอบรู้สึกดีอะขอเป็นคนที่แบบรู้สึกก่อนแต่พอมีคนเข้าหาก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยชอบไม่ค่อยตื่นเต้นไม่ค่อยเร้าใจนะคะจะไปสนใจคนที่เขาไม่สนใจคุณแล้วก็คนที่เขาชอบคุณเนี่ยคุณก็จะเมินเฉยนะสำหรับใครที่โสดอยู่นะคะมีคนแอบชอบแต่คุณไม่ชอบคุณไปชอบคนที่เขาอาจจะ ไม่ชอบคุณหรือมันเป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน ความเป็นราชินีเหรียญนะคะความสมหวังการได้ดั่งใจปรารถนาในความรักการได้ของมีค่าจากคนรักนะคะการได้ข่าวดีเรื่องความสัมพันธ์จะเกิดขึ้นนะในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะชาวมังกร ค่ะมีพลังงานของ นะ เป็นพลังงานแห่งความเหนื่อยล้าเกิดขึ้นนะคะ เหมือนรู้สึกว่า บางคนเนี่ยถึงยังไม่มีความรักนะยังโสดๆอยู่อ่ะมันก็เหมือน คุณอกหักแบบยังไม่มีแฟนด้วยนะ หรือมีแฟนอยู่แล้วมีคนรักมีคู่ชีวิตที่ดีอยู่แล้ว บางทีเนี่ย คุณก็จะมีความรู้สึกเหมือนกำลังจะถูกเขาทำร้ายอยู่ตลอดเวลาทำร้ายหัวใจเขาไม่ซื่อสัตย์อะไรแบบนี้ค่ะมันก็จะเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเนาะ ในพลังงานเนี่ยเห็นว่าความรักคุณเนี่ยมันจะดีขึ้น หลายท่านมีโอกาสได้เปิดตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่ครอบครัวเนาะ หรือว่านะคะใครโสดอยู่เนี่ยก็มีโอกาสได้เจอคนที่เรารู้สึกว่าเราอบอุ่นใจอะเจอคนที่จะเป็นมิตรแท้มิตรภาพที่ดีเพื่อนคู่คิดอะไรประมาณนี้นะคะเข้ามาในชีวิตแล้วก็ คนรอบข้างคุณก็ดูชอบดูเหมือนกับว่ารู้สึกภูมิใจที่คุณได้รู้จักกับเขานะหรือใครที่โสดๆอยู่แบบเนี้ย คนรอบข้างคุณก็ไม่มีใครมากดดันเรื่องความสัมพันธ์เนาะนะตัวคุณเองก็ไม่ได้กดดันนะคะมันเหมือนกับว่าอารมณ์ช่วงนี้ก็จะแปลกๆนิดนึงนะคะ คุณสามารถที่จะมีความสุขกับเพื่อนได้นะคะคุณสามารถที่จะมีความสุขกับคนที่เป็นเพื่อนต่างวัยเป็นรักต่างวัยนะคะไปเที่ยวไปสังสรรค์ไปเจอกันอะไรแบบนี้มันก็มีโอกาสที่จะเป็นเช่นนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน มีพลังงานของการเป็นการห่วงพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองเนาะ ไม่อยากให้ใครมารู้นะคะเบื้องลึกเบื้องหลังของคุณนะคะเป็นคนที่แบบดูมีลับลมคมในนิดนึงดูจีบยากดูเข้าถึงยากนะชาวมังกรช่วงนี้นะคะแต่ถ้าคุณชอบเนี่ยถ้าคุณถูกใจไม่มีปัญหาเลยคุณพร้อมที่จะเข้าหาแบบนะคุณพร้อมที่จะเป็นฝ่ายเข้าหาเลยแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยจะถูกใจไม่ค่อยจะแฮปปี้เท่าไหร่คุณก็จะปฏิเสธออกไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นบรรยากาศความสัมพันธ์ที่มันถือว่ามันตื่นเต้นเนาะมันตื่นเต้นมันท้าทายมันมีรสชาติมันแบบมัน toxic อะแต่ก็คือมันไม่ได้เป็นความทุกข์เลยมาเป็นบรรยากาศที่อาจจะ toxic ที่คุณรู้สึกไปเองนะคะชาวมังกรแต่บรรยากาศคนรักคนที่เข้ามาก็คือเป็นคนที่แบบชิลๆมากแล้วก็เป็นคนที่เนี่ยค่ะซื่อสัตย์ถูกต้อง เหมาะสม คนรักของคุณจริงๆคือเขาก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นคนดีตามที่คุณปรารถนาก็คือจะตามใจคุณทุกอย่างแต่บางทีสิ่งที่เคยผิดพลาดอะค่ะซึ่งมันก็เป็นบทเรียนอะที่คุณรู้สึกว่าคุณรู้อะว่ามันจะเกิดอะไรต่อๆไปเหมือนกับคุณรู้อะเหมือนคุณมองสถานการณ์ออกเหมือนคุณแบบดูดวงได้เหมือนคุณรู้อนาคตได้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นก็คือแบบนะคะมองตาเดียวรู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยไปมองอนาคตไงซึ่งอนาคตมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะคะเขาอาจจะดีต่อเนื่องหรือเขาอาจจะไม่ดีมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะฉะนั้นกันยายนนี้โฟกัสแค่คนรักโฟกัสแค่ความสุขโฟกัสแค่ความสบายใจของตัวเองนะคะความกังวลสิ่งที่มันยังไม่เกิดก็อย่าเพิ่งไปคิดมันนะคะนับการมีสติในปัจจุบันเนาะนับลมหายใจ โฟกัสแค่คำบอกรักที่เขาให้กับคุณในวันนี้นะคะใครที่เข้ามาจีบคุณใครที่เข้ามาในชีวิตคุณก็โฟกัสแค่ความดีของเรานั่นแหละนะ ที่เป็นตัวดึงดูดให้คนคนนั้นเข้ามาก็คือก็ต้องภูมิใจตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าคุณก็จะมีความรักดีๆเข้ามาแล้วนะมันก็อยู่ที่คุณเนี่ยแหละที่บางครั้งเนี่ยก็ไม่ค่อยจะภูมิใจในตัวเองสักเท่าไหร่นะคะชาวมังกรเป็นกำลังใจให้ด้วยนะโอเคค่ะวันนี้ยังไงก็ต้องขอบพระคุณมากๆสำหรับการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะใครที่รู้สึกว่าอยากจะดูดวงส่วนตัวให้เจาะลึกและแม่นยำมากกว่าเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะ @hytarott นะคะมีแอดมาด้วยนะหน้าคลิปวิดีโอนี้นะคะหรือว่านะคะจะติดต่อติดตามกันมาได้โดยการกดลิงก์นะคะข้างล่างนี้นะคะแล้วก็มีแฟนเพจ Facebook Instagram ด้วยอัปเดตดวงรายวันดวงความรักดีๆทุกๆวันให้คุณได้รู้ทันดวงกันนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะมังกรค่ะสวัสดีค่ะ